สวัสดีพี่น้องปองไปทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็งานตามือสุดมือสุดท้ายมือสวดมือตีสวดอภิธรรมมือสุดท้าย วันพุธวังหันบ่ได้บอกพี่น้องฝันได้ฝันว่าตามาบอกแปดเก้าสี่ เพิ่นมาบอกไว้ซื้อหกกลับน้องวังวังหันเนาะ มันออกแต่แปดสี่เด้พี่น้องมันทันได้ออกเก้าสี่เด้ตามรัฐบาลไทยเด้อคันติดตาม วันนี้ฝันมื้อวานนี่เนาะ นะตัวเดียวเด้อพี่น้องเด้อบ่ต้องหลายตัวเนาะไปจับเอาเด้อ อันนี้ฝันเด้อพี่น้องเด้อ เด้อพี่น้องเด้อ วันที่วันที่เท่าไหร่ สิบเอ็ดเนาะ อันนี้คือฝัน ถ้าจับคู่มันก็จะได้แบบนี้ แต่ว่ามันน่าจะเข้าแค่สองตัวเด้อพี่น้องเด้อมันบ่เข้าสามตัวว่ะ มันน่าจะเข้าแค่สองตัวเด้อลาวพัฒนาเด้อ แนวทางลาวพัฒนาพี่น้องมันก็น่าจะเข้าแค่สองตัวมันบ่น่าเข้าสามตัว อันนี้ฝันเพราะฝันวันก่อนนะเก้าแปดสี่ เก้าแปดสี่เพิ่นบอกเก้าแปดสี่เพิ่นบอกให้ซื้อหกกลับ บางวังวันพุธที่ผ่านมาบ่ได้บอกพี่น้องเพราะว่าข้างงานตามอยู่มื้อนี้ก็ ซ่าซ่าแน่กับสวดศพมือสุดอาทิตย์ท่ามือสุดท้ายมื้ออื่นก็ติเผาคุณตา พี่น้องเนี่ยฝันได้นี่ก็ว่าที่บ่บอกก็หามันออก อันครั้งที่แล้วเนี่ยครั้งที่แล้วฝัน แปด เก้าสี่ ฝันว่าแปดเก้าสี่พี่น้อง แปดเก้าสี่เนี่ยฝันครั้งที่แล้ว ฝันครั้งที่แล้วได้บอกฟังเนี่ยไปตามรัฐบาลไทยน้ำ แปดเก้าสี่ นะแปดเก้าสี่ไปตามรัฐบาลไทยน้ำเบิง เอาไปเลย ลาวพัฒนาพี่น้อง ฝันว่าเขามาบอกตัวนี้ได้นี่ พอจับไพ่ว่ามันติเป็นมันติเป็นเลขหามแม่ มันติเบิ้ลแบบหามเด้อพี่น้อง เอาลองเสียงเบิงพี่น้องมันติเบิ้ลแบบหาม อ่ะ ลองเบิงเด้อพี่น้องเด้อ ครั้งที่แล้วบ่ได้บอกเสียดายเอาเลขออกบอกแต่คนอยู่รออันมาพวกที่มางานศพ มางานศพตาบ่ได้ลงคลิปให้ เลขออกครั้งที่แล้วเนี่ยครั้งที่แล้วบอกเขาตัวนี้ มันออกตัวนี้เนาะ อ่ะ อ่ะ ขอให้มันขอให้ปังพี่น้อง มื้อนี้สวดอภิธรรมตา มื้อสุดท้ายมื้ออื่นก็ติได้เผาคุณตาละติทำบุญให้เล่าเลยวันที่สิบสี่ ตุลาพี่น้อง ขอให้มันมันปังๆเด้อพี่น้องเด้อโชคดีมีตัง